สวัสดีครับผม พบกับช่างน้อยเทพพรนะครับ ก็อีกตามเคยนะครับ เดี๋ยวเอาสาระดีๆมาฝาก เครื่องซักผ้านะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่อบแห้งนะครับ อบแห้งแล้วหมุนแต่จานซักนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาแก้นะครับ จะพามาแก้ไขนะครับ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับ ไม่เหมือนใคร ตัว H นะครับ ลงท้ายด้วยชิ เดี๋ยวมาทำการแก้ไขกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องสันนิษฐานได้เลยนะครับว่า เครื่องซักผ้านะครับ เวลามันทำงานนะครับ ถ้าเข้าใจระบบมัน มันก็ไม่ยากนะครับ ในกรณีที่อบแห้งนะครับ อบแห้งแล้วมอเตอร์เดนนะครับ ดึงน้ำดึงนะครับ มอเตอร์เดนดึงแล้ว ยังไม่ปั่นแห้งนะครับ แสดงว่าสันนิษฐานได้เลยว่า คลัตช์ไม่ทำงานนะครับ ชุดคลัตช์ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านนะครับ วันนี้ก็ลมแรงนะครับ สงสัยจะเข้าหน้าหนาวแล้ว มาดูกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร นี่นะครับ ชุดคลัตช์มันนะครับ ก็เลอะมากเลย ปกตินะครับ ถ้ามอเตอร์เดนดึงนะครับ มอเตอร์เดนดึงนะครับ ตัวนี้จะโยกออกมานะครับ ตัวนี้ต้องออกมาด้วยนะครับ เพราะเพื่อที่จะมาล็อกกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดึงออกมานะครับ เดี๋ยวผมทำการดึง สำรองว่ามอเตอร์เดนดึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ออกมานะครับ ดึงคลัตช์มาครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันไม่ออกมาด้วยนะครับ ตัวฟันตัวนี้นะครับ ตัวคลัตช์ตัวนี้ ปกติมันต้องออกมาด้วยนะครับ ออกมาล็อกกับตัวนี้นะครับ ถัง ถึงจะทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกัน ต่อนะครับผม หลังจากทำการแก้ไขไปนะครับ ซึ่งแกะออกมาครับ เห็นไหมครับ มีรอยแตกนะครับ ได้ ซึ่งผมก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนสปริงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะออกมาอย่างที่ผมพูดไหม สมมติว่า มอเตอร์เดนทำงานนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะออกมาล็อกกับเฟืองตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม หลังจากนี้ก็ประกอบแล้วก็จะลองนะครับ นะครับ มานะครับ นะครับ หลังจากประกอบไปนะครับ มาลองกันเลยครับ มาลองกันเลยว่าจะหมุนหรือไม่หมุน ไปแล้วนะครับ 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 แล้ว โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม